สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะ วันนี้เบสกลับมาเจอกับคุณผู้ชมในช่อง Snowbest Ananza วันนี้เบสได้ช้อปปิ้งของสองสิ่งมาจากแบรนด์ rms beauty นะคะ ซึ่งวันนี้เบสจะมาลองบนหน้าเบสให้คุณผู้ชมดูนะคะว่าใช้แล้วเป็นยังไงนะคะ สิ่งแรกนั่นก็คือ Tinted and Powder นั่นเองนะคะคุณผู้ชม เป็นลักษณะของแป้งฝุ่นนะคะ สีที่เบสซื้อมาเนี่ยเป็นเบอร์เออสามถึงสี่นะคะคุณผู้ชมซึ่งหน้าตาน้องก็จะเป็นประมาณแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเบนรู้สึกว่าจริงๆก็เป็นแป้งฝุ่นที่แบบราคาค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยมาในปริมาณ เก้า กรัมนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย บาทนั่นเองนะคะคุณผู้ชม ข้างในก็จะมีแบบนี้นะคะคุณผู้ชม มีพับมาให้อะไรใดเอ่ยนะคะ แล้วก็มีตัวปิดมาให้นะเบนรู้สึกว่ายังเป็นตลับแป้งฝุ่นที่ก็ดูเชยเป็นปกติ เพราะว่าเบนคิดว่าถ้าเขาขายเนื้อบางทีเขาไม่ได้มาใส่ใจในเรื่องแพ็กเกจนะคะ เพราะว่าถ้าคุณผู้ชมสังเกตแป้งฝุ่นหลายๆอย่างหลายๆแบรนด์ในท้องตลาดเนี่ยทุกวันนี้ตลับก็คือ หมุนปิดได้ในข้างในเพราะไม่งั้นแป้งฝุ่นก็จะเกิดอาการหกทุกอย่างออกมานะคะ อันนี้ก็เป็นแป้งฝุ่นอันแรกค่ะที่เบสซื้อมาจาก อาร์ เอ็ม เอส นะคะ ส่วนอีกอันนึงที่เบสได้ซื้อมาจาก อาร์ เอ็ม เอส นั่นก็คือเป็นในส่วนของ Peach Luminizer นะคะ มาในปริมาณ สี่จุดแปดสอง กรัมค่ะ หรือ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด ออนซ์นั่นเองนะคะ ให้คุณผู้ชมดูหน้าตาเป็นอย่างนี้ค่ะ ราคาน้องคือ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ เห็นไหมคุณผู้ชมดูนะคะ ข้างในก็เป็นแบบนี้ค่ะ โอเคนะคะ ซึ่งตอนแรกนี่เบสปรึกษาเพื่อนหลายๆคนนะว่าเบสควรซื้อไหมหลายๆคนก็บอกว่าโอ้ซื้อเถอะมันควรมีแล้วมันควรลองนะเบสก็เลยวันนี้เดี๋ยวจะมาลองให้ดูนะคะว่าเบสใช้แล้วรู้สึกยังไงนะคะเราก็จะมาแต่งหน้าแล้วก็ get ready กันเล็กน้อยนะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่เพิ่งมาดูน้อง Snowbest เป็นครั้งแรกนะคะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะคะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะขยับกันเข้ามาเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราจะมา get ready กันเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวไปขอเริ่มหน้าด้วยการใช้ตัวนี้เลยนะคะเป็นมีหน้าตัวนี้จริงๆก็ไม่ได้ชอบแต่ว่าก็เซ็ตแบบบุกผิวได้นะคะ อะไรประมาณแบบนี้นะคะคุณผู้ชมอันนี้เป็นอันแรกที่เบนมักจะลงนะคะแล้วก็หลังจากนั้นพอเราลงอันนี้เสร็จแล้วเราก็จะไปที่ในส่วนต่อไปค่ะส่วนต่อไปที่เบนจะลงก็คือในส่วนของ primer นะคะคุณผู้ชม primer ที่เบนเลือกในวันนี้ก็จากแบรนด์มีน่าค่ะเป็นในส่วนของ The Matte and Smooth Primer นะคะเป็น primer ตัวที่คุมความมันได้ดีแล้วก็ปกปิดรูขุมขนได้ดีมากๆเลยนะคะลักษณะก็จะเป็นเจลๆค่ะลักษณะน้องก็จะเป็นเจลๆคุณผู้ชมก็รู้ว่า primer เจลคือ primer ที่เหมือนเป็นเสมือนกับกาว ติดทุกอย่างบนใบหน้าเรานะคะ โอ้ยเป็นรู้สึกว่ามันมีความเป็นแบบ primer น้ำมันน้ำมันเล็กน้อยแต่ว่า โอเคนะมันทำให้หน้าเราดู smooth ขึ้นนะ เห็นนะให้คุณผู้ชมดูใกล้ๆ หน้ามันดู smooth ช่วงนี้แบบอากาศร้อนสิวผดขึ้นที่หน้าผากเล็กน้อยนะครับวันนี้เบสจะใช้รองพื้นจากแบรนด์กิโกะมิลานโนนะคะหลายคนก็รู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วแบรนด์นี้ก็เพิ่งเข้าไทยได้ไม่นานแล้วรู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่แบบ ฉันชอบดีใจที่เข้าไทยนะคะ เดี๋ยวใช้กับแปรง Huda นะคะ เป็นแปรงน่าจะเป็น Buff and Blend นั่นเองนะคะ จาก Huda Beauty ค่ะ เบสชอบมากๆเลยนะสำหรับเอ่อรองพื้นอันนี้เนี่ยก็คือคิดว่าเดี๋ยวถ้าเข้าไทยแล้วมีสีของเราเราก็จะซื้อใช้นะคะ ต่อไปเบสจะใช้คอนซีลเลอร์นะคะของแพทมากัดปกปิดรอยที่ว่ามันควรจะปกปิดนะคะคุณผู้ชม โอเคค่ะคุณผู้ชมคะถึงเวลาที่เราจะมาลองใช้แป้งตัวนี้นะคะคุณผู้ชมดูหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ก็แกะขึ้นมา คือเป็นว่ามันตลับเล็กดีนะตลับแบบว่าเหมาะสมสำหรับการพกพาแต่ก็ไม่รู้ว่าจะพกพาได้ไหมเพราะว่าคือข้างในยังเป็นนวัตกรรมแบบเก่าคือการมีพับ แล้วก็แบบรูไม่มีการปิดหมุนปิดอะไรใดเอ่ยได้นะคะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตจะแกะแค่ครึ่งหนึ่งก่อนนะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าแบบมันจะออกมายังไง เอ้า เอ้าแต่แล้วฉันฉันทำมันหลุดออกมาด้วยอ่ะ อ๋อรูไม่เยอะแกะได้ เมื่อกี้ฉันทำถาดอุ้ย คุณผู้ชมมันเป็นแป้งขึ้นมา คือฉันกดลงไปใช่ไหมแล้วแป้งน้องก็ขึ้นมา <laughs> นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปใช้แป้งจาก Chanel นะคะอันนี้เป็น powder brush นะคะจะลองเซตดูทั่วหน้าว่าเป็นยังไงเพราะปกติแล้วเบสจะใช้แป้งเนี้ยเซตแป้งเนาะลองดูนะ คุณผู้ชมเนียนมาก วิตายแล้ว เนียนกว่าแบบ Chanel ที่ใช้ปกติอีกอะปกติชอบแป้ง Chanel เพราะว่าแป้ง Chanel มันถูก แล้วก็มันเนียน มันมันเหมาะสมกับปริมาณนะ ก็ คือให้ผิวเราดูใสๆอะให้ผิวเราดูแบบว่าไม่โบ๊ะ ให้ผิวเราดูใสๆผิวเราดูเหมือนแบบเป็นธรรมชาติอะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันดูว่าเป็นยังไงหลังจากที่เราแต่งหน้าทุก step เสร็จแล้วนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะไปขอเวลาไปแต่งตาแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เรามาดูว่างานสีสันบนใบหน้าเราจะทำอะไรบ้างนะคะคุณผู้ชมคะแต่งตาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูงานสีสันบนใบหน้าต่อนะคะ วันนี้เบคขอเลือกใช้ bronzer นะคะนี้เป็น Setting Powder สี Dark จากแบรนด์ Elsie Cosmetics นะคะซึ่งดิฉันก็ใช้เป็น bronzer แล้วดิฉันชอบมากๆเวลาใช้เป็น bronzer นะคะก็จะใช้กับแปรงอันนี้เป็นแปรงของ Mizuho นะคะ โอ้โห Kind of นะฮะ มีความเก๋ไก๋สไลเดอร์มากค่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ ปัดแก้มในวันนี้นะได้ใช้ Kat Von D นะคะ หรือ เค วี ดี Beauty นะ Clutch on Blush กับแปรงปัดแก้มจาก Hermes นะฮะ แปรงปัดแก้มจาก Hermes นี่ดีนะแก ป้าไปเห็นไหมเข้ากับแบบ palette ทุกอันเลย เข้ากับ blush on ทุกอันเลย เพราะว่ามันทำมาพอดีกับหน้าแก้มของเรามากๆ ดูดิ เห็นปะ แล้วก็เป็นแปรง blush on ที่แบบ จับง่ายแล้วก็ ไม่กิน blush ด้วยราคาด้วยแหละ มันก็เลยทำให้แบบ อืม คุ้มค่า นะฮะ มา คุณผู้ชมดูสิ เออ มีความเก๋ๆได้เอ่ยนะคะ ต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะ ดิฉันมีไฮไลท์แบบครีมนะคะ จาก rms นะคะ ที่ซื้อมาเหมือนกันนะคะ เป็นสี Peach Luminizer นะคะ อยากจะลองเหมือนกันว่าเป็นยังไง เพราะว่าราคาแพงมากเลย แต่ว่าแบบแพ็กเกจแบบโอเคนะ มีความแบบ มีความแพงนะคะ เพราะว่าแพ็กเกจเป็นแบบ แก้วๆข้างใต้นะ เห็นปะ แล้วก็ตรงฝาก็เป็นสีขาวก็ดูดีนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้แปรงทารองพื้นของ Chanel เนี่ย ลองวนๆ แล้วก็แตะมาบนจุดไฮไลท์ของเรานะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ เราก็จะลองดู หู คุณผู้ชม คุณผู้ชม ดูสิ สวยไหม อุ๊ย มีความเก๋มากๆอ่ะ เป็นไฮไลท์เนื้อครีมที่ดูเป็นธรรมชาติ ดูไม่หลอกตา คุณผู้ชมดูเห็นปะ ฉันขออนุญาตจับกระจกอันนี้แล้วก็ เป็นไฮไลท์เนื้อครีมที่ดูไม่หลอกตา เป็นไฮไลท์เนื้อครีมที่เป็นมิตรต่อหน้าเรานะคะ เดี๋ยวไปขอถ่ายฝั่งหนึ่งนะ เป็นไฮไลท์ก็เหนียวๆนะ เพราะว่าเนื่องจากว่ามันต้องเกาะผิวไง นะคะ ดูดิ ดูดิ คุณ ยังไงดี ยังไง ยังไงนะคะ แล้วก็แบบใช้กับแป้งเขา แล้วก็มันเหมือนไม่ดูดแป้งของเขาออกมาด้วยนะคะ ก็เป็นครีม highlighter ที่แบบโอเคนะ แบบ first impression คือแบบชอบเลยทีเดียวนะคะ คุณผู้ชม คุณผู้ชมคะ แล้วก็ปิดรายการด้วยลิปนะคะ ซึ่งวันนี้เบสเลือกลิปจากแบรนด์ Chapter One Beauty นะคะ เป็นสีเอ่อ Lady Love นะคะ สีออกชมพูชมพูนะคะ คุณผู้ชมก็ทาไปเลยค่ะ ปิดท้ายรายการด้วยการใช้เอ่อ All Nighter นะคะ Anti Pollution จาก Urban Decay นะคะ ใกล้หมดแล้ว แล้วก็แบบคงไม่ซื้อแล้ว เพราะว่าหลายขวดแล้วนะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนไปยี่ห้ออื่นมานะคะ คุณผู้ชมคะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าดิฉันนวลเนียนมากเลยคุณผู้ชมเอาจริงๆแม้เป็นประทับใจทั้งแป้งแล้วก็ทั้งในส่วนของครีม highlighter ของเขาเลยนะคะคุณผู้ชมมาพูดถึงแป้งก่อนนะคะเบนรู้สึกว่าแป้งพอเซตไปบนหน้าเบนแล้วก็เวลาผ่านไปรวมถึงการใช้แบบว่า setting spray เนี่ยหน้าเราเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ ถึงแม้เราจะรู้ว่ากิโกมิลานโนตัวนี้เนี่ยเราชอบอยู่แล้วนะแต่พอมาใช้คู่กับแป้งนี้เนี่ยเบนรู้สึกว่าหน้าเราเนียนแล้วก็หน้าเราดู soft ๆนะคะรู้สึกว่าเหมือนกับมันจะเล็กกว่าไมโครอีกแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ย happy มากๆเลยนะคะ คุณผู้ชมดูที่หน้าผากเราปกติแล้วเวลาสมมุติว่าเราพูดแล้วเราแบบขยับขยับหน้าผากบ่อยๆใช่ไหมหน้าผากมันก็จะย่นย่นแล้วก็มันจะเกิดเป็นริ้ว แต่ว่าเนี่ยเราขยับแล้วแล้วก็แป้งมันไม่ค่อยแตกตัวสักเท่าไหร่แป้งมันเกาะบนผิวหน้าเราเป็นอย่างดี เนื่องจากว่ามันไมโครมากๆเลยมันก็เลยทำให้ผิวเราดูสวยนะคะ ในส่วนของไฮไลท์นี้เนี่ยเบนรู้สึกว่าเป็นไฮไลท์แบบครีมที่แบบคือถ้าสมมติคนไม่ค่อยถนัดกับการใช้อะไรครีมครีมเนี่ยคุณจะไม่ค่อยชอบเพราะเนื่องจากว่ามันคือครีม feeling ของการทาไปตอนแรกของครีมเนี่ยมันจะดูมีความเปียกๆแต่ว่าพอผ่านไปสักแป๊บหนึ่งเนี่ยเบนรู้สึกว่าครีมมันให้ความเป็นธรรมชาติมากกว่าแบบฝุ่นในความรู้สึกเบนนะแต่ว่ามันจะต้องใช้เทคนิคในการทานิดนึงคือจะต้อง tap ไปเบาๆแล้วก็ค่อยๆ tap ห้ามลากเป็นปื้นๆเพราะเนื่องจากว่าเราเซตแป้งลงไปแล้วนะคะแล้วเบนก็จะ tap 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 แบบนี้ไปบนหน้าเราแล้วก็ใช้แปรงแบบ เอ่อ foundation brush ของ Chanel เนี่ยก็ tap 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 ไปใช่ไหม ตามจุดต่างๆ แล้วรู้สึกว่าให้ผิวหน้าของเราเนี่ยดูแบบมีน้ำมีนวลดู illuminate แบบไม่ดูแบบไม่ดูตอแหลดู illuminate แบบผิวฉันดีผิวฉันสวยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ชอบมากๆเลยนะคะ ทั้งสองอันคือเบสรู้สึกว่าถ้าถามว่าคุ้มค่าที่เราซื้อมาไหมเบสรู้สึกว่าคุ้มค่าที่ไปซื้อมา แต่ถามว่ามันแพงไหมราคาแพงมาก เพราะว่าแป้งฝุ่นอันเดียวก็ หนึ่งพันหกร้อย แล้วอ่ะมาในปริมาณ เก้า กรัมเองอ่ะในขณะที่แบบไฮไลท์อันนี้สี่กรัมอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่ะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยราคามันค่อนข้างสูงนะสำหรับอันนี้แต่ว่าถ้าสมมติคุณได้ลองใช้แล้วเบสคิดว่าคุณก็น่าจะตกหลุมรักเหมือนที่เบสลองใช้แล้วเบสรู้สึกว่าเบสชอบเหมือนกันนะคะคุณผู้ชมสรุปเบสก็ไม่มีปัญหาอะไรนะสำหรับการใช้ตรงนี้แล้วรู้สึกว่าผิวหน้าเราเรียบเนียนแล้วก็สวยในส่วนของเบสเบสใช้เอ่อรองพื้นกิโกะอันนี้เป็นสี Natural หกสิบ หรือว่าสีประมาณ เอ็น ซี สี่สิบ นะเบสใช้ไฮไลท์สีพีชแล้วก็ใช้แป้งเบอร์ สามถึงสี่ เนี่ยใช้แล้วก็ลอดหน้าไม่ลอยแล้วก็หน้าดูผ่องดูสวยนะคะคุณผู้ชมสำหรับแป้งแล้วก็ไฮไลท์ในวันนี้จากแบรนด์ rms beauty นะคะคุณผู้ชมสำหรับใครที่ต้องการซื้อแบรนด์ rms นะคะเบสคิดว่าน่าจะมีที่ร้าน Powder Room กับร้านเอ่อ บี เอฟ เอฟ นะคะคุณผู้ชมก็ลองติดต่อแล้วก็ลองดูนะคะซึ่งอันนี้เบสก็ซื้อมาเองและไม่ได้การสปอนเซอร์ใดๆจากร้านเลยนะคะคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบสด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้เบสและใครที่กดไลค์แล้วก็กด subscribe เนี่ยเบสขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะที่แวะกันเข้ามาดูนะคะคุณผู้ชมเป็นกำลังใจเป็นอย่างดีให้เบสทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้ค่ะเรายังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะอย่าให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านคุณเนี่ยว่างไปอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะเพราะความสวยคือประสบการณ์สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบแล้วลาไปแล้วสวัสดีค่ะ